เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่เกม Minecraft กันนะครับนะก็ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ที่เช่นเคยนะผมนะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเล่น map ที่มีชื่อว่า
Underwater Prison Escape.
คือผมอ่านไม่ออกเองผมก็เลยใช้สติแปลนะมันแปลว่าลี้ภัยใต้น้ำ Escape นะครับก็คือเอาตัวรอดจากใต้น้ำให้ได้นะผมนะซึ่งตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำนะซึ่งเราจะต้องไขปริศนาให้ได้นะครับผมนะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะยากกันหรือเปล่าครับโอเคมาตอนนี้เราก็อยู่ใน map แล้วนะครับผมนะก็มาในห้องสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งไม่มีหาอะไรให้เลยนะซึ่งตรงนี้มันมีบล็อกอะไรดำๆตรงนี้ด้วยนี่ครับ เอ๊ะอะไรว่ามันให้เราผ่านยังไงอะกล่องตรงนี้อันนี้มีอะไรเนี้ย ข้างล่างนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะแต่ผมสงสัยตรงเนี้ยมันขึ้นไปได้เหรออ๋อนี่ไงมันโดดไปได้ คือผมสงสัยตั้งแต่ที่ผมเล่น map ไอ้ที่แล้วละไอ้ map ที่แบบ escape ง่ายๆเงี้ยจำได้ป่ะคลิปที่แล้วอะถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูเลยฮะ คือมันเป็นบล็อกแบบนี้ไว้ซึ่งมันหลอกเราอะโอเคเราก็กด layer แล้วไงต่อครับ ตรงนี้เปิด เปิดแล้วไงฮะฮัลโหล เปิดแล้วไงฮะเนี่ยยังไงยังไงจะเอายังไง จะเอาเอาลงมาเฉยเลยเนี่ยเอาอะไรเนี่ยทีนี้ เอาทีนี้ผมลงมาผมติดเลยเหรอ เอาแล้วเราเปิดกล่องได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ what the fuck เอาตรงนี้มีกล่องเอาเพิ่งเห็น ตรงนี้นะครับสามารถวางบนหม้อปรุงยาได้ วางหม้อปรุงยาโอเคกดชิปเนี้ยอ๋ออ๋อนี่ไง วางหม้อปรุงยานะซึ่งเราจะได้ที่ขุดกับกระจกสีฟ้ามาแล้วก็มี reset เพื่ออะไรเหรอเนี่ย ผมงงอยู่เนี่ย มันสามารถขุดอะไรได้อะ มันขุดอะไรไม่ได้เลยอ๋อมันขุดพวกนี้ได้นะครับ ขุดได้แล้วทำไมเหรอเอาแตก ผมงงอะ แล้วห้องข้างๆมีอะไรไหม เอ๊ะทำไมห้องข้างๆมัน มีกระจกวางเหรอ คือมันได้กระจกเรามาสองอันแต่ว่าห้องข้างๆมันมีกระจกซ้ายและขวาเนี่ย ซึ่งเราอาจจะต้องวางกระจกก็ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนี่ย เห็นว่ามันขุดได้สองครั้งและข้างๆมันมีห้องกระจกอยู่เว้ยโอเคงั้นเราจะลองขุดละกันนะครับ มาขุด นี่แตกปุ๊บแล้วลองวางนี้ได้ไหมเอาได้เฉยนี่ดาววัวเนี่ย <laughs> โอเคฮะแล้วเราก็โอ้โหไม่ ด่ามเยอะจังวะเนี่ยอันนี้ อะไรอ่านอะไรบอกเมนลิงอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วมาแล้วก็มีที่ขุดนะครับ นี่มันไม่ใช่ที่ขุดเหล็ก เอาอะไรเนี่ย เขาให้เขาขุดอันนี้เหรอ ขุดไปทำอะไรแล้วเนี่ย เอ้ผมงง มันมีให้ขุดแค่นี้หรือว่าขุดต่อไปอาจจะใช่นะเดี๋ยวเราสำรวจห้องอื่นกันดีกว่า อ้าวเขาบอกว่าให้เอา pickaxe ไปเก็บเนี่ยซึ่งเราเขาบอกว่าเราไม่สามารถเอา pickaxe ออกมาจากห้องนี้ได้นะครับ ทำไมวะ โอ้เรามา test ห้องพวกนี้ดูก่อน ว่ามันมีอะไร โอเคโอ้โหเปิด โอ้ห้องนี้มีห้องอาหาร นะครับแล้วก็มีคนชื่อหาอะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้แล้วก็มีกล่องนะครับเปิดดูนะมีมันฝรั่งเน่ากับเนื้อเน่า แล้วก็เปิดออกมาดู <laughs> แล้วก็เก็บมาดูนะครับ ไม่รู้สึกว่าแถวนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า ต้องเดินเช็คดีๆนะเพราะว่ามันเป็นแบบ puzzle เนี้ยซึ่งแม่งยากมากเอาตรงนี้มีกล่องนี่ไงเดินเช็คดีๆตรงนี้มีแผนที่นะโลกที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ มีแอปเปิลแล้วก็บวก diamond เนี้ยมันคืออะไรเนี่ย ฮะมันคืออะไรคุณอธิบายได้ไหมฮะ อธิบายได้ไหมเอาชุดแม่งเลยเอาชุดเฉยๆมาชุดมาฮะ เอาแอปเปิลด้วยเอาแอปเปิลมาเอามา เอาเอาเดี๋ยวจะแยกแอปเปิลมาเอาแยกหัวแม่งเลยแล้วกันอ่ะผมใส่หัวเขาด้วยแล้วกัน ผมอยากได้แอปเปิลน่ะเออมึงเอาแอปเปิลมาก่อนโอเคฮะ แล้วก็ใส่รองเท้า โอเคครับ แล้วข้างในนี่มันมี เนื้อวัวดิบ แล้วก็เนื้อหมูดับไอ้หมูเนื้อหมูดิบ แล้วก็มีแอปเปิล แอปเปิลนี่มันเกี่ยวข้องกับแผนที่นี้ป่ะมันเป็นแอปเปิลทองนี่ครับนี่ไงแอปเปิลทอง แอปเปิลร่ายมนต์สีทองนี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพายนะครับ โอเคไปดีกว่าห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมผมต้องเช็คดีๆนะเผื่อแบบมันมี something นี่ฮะ เราจะได้จับผิดได้เนี่ยแล้วเราจะได้ของเนี่ย ผมยังไม่ได้เช็คสำรวจห้องพวกนี้เลยนะ โอเคนะครับกลับมากันต่อนะครับผมนะครับก็เมื่อกี้มีธุระนิดนึงเนาะโอเคครับมากันต่อเลยดีกว่านะครับก็ อย่างที่เราห้องเมื่อกี้ไปนะซึ่งมันมีพวกแร่อยู่นะซึ่งผมไม่รู้ว่าแร่มันเอาไปทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเดินเช็คทีละห้องก่อนนะซึ่งแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีกล่อง นี่ครับ โอเคมีกล่องกล่องนี้มีคันโยกนะฮะ layer ซึ่ง layer นี้สามารถไปแปะห้องนี้ได้ใช่เปล่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้แปะ มันไม่มี layer อะ มันแปะไม่ได้ What the fuck อ้าวผมงงเลยทีนี้ ห้องนี้ก็มีกล่องอีกนะครับโอเคไม่มีของ ตรงนี้ มีของนะครับเป็นอะไรภาพอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าภาพนี้แม่งต้องมี something นะฮะ ซึ่งห้องนี้ผมว่าไม่น่ามีอะไรละ หรือว่ามันให้เราขุดนะเพราะว่ามันให้เราหา diamond ใช่ไหมเนี่ย เรามันอาจจะให้เราเอาแอปเปิลทองเนี่ยมา craft diamond ก็ได้นะ มาลองดูเลยดีกว่าเลยฮะมาขุดขุดโคโค ชึบชึบชึบ นะครับ โอเค ขุดโคเลยฮะ อันนี้ขุดได้ไหมหมั่นไส้หมั่นไส้คนหมั่นไส้คนสร้างขโมยชุดมันมาดีกว่า <laughs> แม่งขโมยได้ด้วย <laughs> มันเป็นหัวของใครก็ไม่รู้นะครับ โอเค โอ้เจอ diamond เฉยเลยเนี่ย what the fuck คือผมอยากจะขุดกวนตีนไงเพราะว่ามันแบบนะมันมีหุ่นแถวนี้ผมก็เลยอยากกวนตีน โอเคครับตอนนี้เราได้ diamond กับบล็อกทองมาแล้วนะครับผมนะเอามา craft กันเลยเนี่ย อ้าวทำไมไม่ได้อะผม craft ผิดเหรอ มันก็ถูกวะนี่ฮัลโหล ทำไมผม craft ไม่ได้อะ หรือว่าเราต้องไปห้องครัวเนี่ยโอ้ยลืมไปห้อง pick ออกไป เอาคืนไปไม่เอาไปหรอกเฮ้ยแค่ pickaxe ธรรมดานะ ไหนห้องนี้ เราต้องมา craft ห้องนี้เหรอ <laughs> มันใช่เรื่องไหมเนี่ย เอเปิลลายมน หรือว่าเขาไม่ได้ให้เรา craft ครับเขาให้เราโยน ผมไม่รู้นี่ผมเดานะอ่ะลองโยนดู What the เฮ้ยมันมีกรรไกรอย่างนี้ได้เหรอเนี่ยเฮ้ยดูดิ เฮ้ยมีอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยมันเป็นกรรไกรเนี่ยไม่สามารถทำลายได้นะครับ ซึ่งกรรไกรนะครับสามารถ ตัดกรงได้นะครับก็คือตัดคุกได้ คือมันให้เราตัดเข้าห้องนี้ใช่ไหม เพราะเขาบอกว่ามันสามารถตัดกรงได้นะครับ มาตัดกรงครุกเนี่ย มาเราจะออกจากใต้น้ำกันแล้วนะครับ โอเค นี่มันขุดได้จริงๆด้วยนะครับเนี่ยซึ่งมันขุดนานมาก แล้วก็รอกันไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขุดมาแล้วนะครับผมนะมาดูซิว่าในห้องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เหมือนข้างล่างมันมีไหมมันมีอะไรให้เราลงไปนะซึ่งเราจะลงไปยังไง เอในห้องนี้มันไม่มีอะไรนะครับหรือว่ามันให้เราเอา layer เปิดแต่ใช่นะลองดูอ้าวได้เฉย โอเค ก็ไม่ต้องแปลกใจนะมันมันดึงเร็วเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันในเวอร์ชันเอ่อหนึ่งจุดสิบสามนะครับเอาทำไมเดินตรงนี้มันบล็อกสีเปลี่ยนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วหัวใจอ๋อหายใจไม่ลดนะเพราะว่าเขาให้เราหายใจใต้น้ำได้ฟรีนะ เฮ้ยมันผมโดนบล็อกพวกนี้แล้วมันมันเปลี่ยนสีอ่ะ อ้าว มันเปลี่ยนสีอะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันให้เราเปลี่ยนสีเหรอเป็นสีฟ้านะครับ puzzle นี่แบบนะสุดยอดเนี่ย แล้วไงต่ออ่ะ แล้วเราสามารถทะลุบล็อกพวกนี้ไปได้หรือเปล่าเพราะว่าแบบมันว่ายน้ำได้ไงเห็นป่ะ เนี่ย ผมก็จะลองทะลุดูนะ ปรากฏว่าไม่ได้เนี่ยโอ้โหหน้าจมดินไปแล้ว เออ เราลองดูทุกโคมไฟทุกโคมไฟดีกว่านะ เอ้ผมงงว่ะ ผมลองขึ้นตรงนี้ดูดีกว่า ไม่ได้เนี่ย เอ้เมื่อกี้ยังขึ้นไม่ติดเลย ลองดูไม่ได้ว่ะ ตรงนี้แหละครับ ไม่ได้ เฮ้ผมงงว่ะงั้นเราขึ้นไปอีกทีหนึ่งเนี่ย ขึ้นไปโอ้ขึ้นไม่ได้มันดึงแล้วนี่เอ้าตรงนี้มีทางลับอ๋อ คือถ้าเปิดครบมันเป็นทางลัดเมื่อกี้ผมจะขึ้นไปดูข้างบนว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเอ้า ขึ้นมาที่ไหนครับเนี่ยโอ้โหให้เราโดดขึ้นไปอย่างนั้น จัดไปดีฮะมาเลยเอ้าหาย เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นสิคะโอ้ยใจเย็นค่ะ อืม โอเคเรารอบล็อกน้ำนาก่อนนะ ต้องใจเย็นนะครับโอเค ง่ายๆฮะเอาตรงนี้โอ้โหโดดไม่ได้โดนหลอก ทำไมต้องหลอกที่ฉันด้วยโอเค มาโดดอย่าง professional นะฮะโอเคตรงนี้ติดหัว ฮึบ ชึบแล้วก็ไปเลยเอาโหบัง อ๋อมันให้เราโดดเหล็กตรงนี้แม่งเอ้ยโดนหลอกอ่ะสุดยอดเป็นการหลอกที่สุดยอดค่ะ โอ้ยโอ้โห ใจเย็นนะ โอเค โดดครับโดดต้องระวังนะเพราะว่าตรงนั้นมันโดดไปไม่ได้นะเราต้องโดดตรงนี้ไป โอเคอือหือไม่ถึงโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วโดดโคตรนานบอกเลยว่าเหนื่อยมากโอเคไป อ้าวอ๋อนึกว่าติดมันไปได้ใช่ไหมมองกับหลังฮะอ้าว What the fuck แล้วก็มีทางลงไปนะครับเฮ้ยจะออกเลยแล้วเนี่ยมันเห็นท้องฟ้าเนี่ยฮัลโหล เอาเราออกไป มันมีอะไรเนี่ย What the fuck มันคืออะไรครับเนี่ย โอเค เอาอะไรเนี่ยเอาอ๋อทำไมเดินแล้วนี่มันขยับด้วยอ่ะ อ๋อเขาให้เราเดินไปชนหรือเปล่า ชนแล้วไงอ่ะผมไม่เข้าใจ คืออ๋อเอาออกซิเจนหมดอ้าว เฮ้ยออกซิเจนหมดมันคือให้เราทำอะไรเออตายไปไหมตายรีใหม่ได้ไม่เป็นไร เอ้ยผมงง ให้เราโดนสีหรือเปล่าเอ้ยอาจจะใช่นะโอเคงั้นผมต้องไปสีเหลืองใช่ไหม ฮึบแล้วก็มาขยับตรงนี้แล้วก็ตึ๊บตึ๊บไปสีแดงนะ ตึ๊บอ้าวมันเริ่มใหม่วะ หรือว่าให้เราโดนสีเหลืองก่อนสีแดงจะโดนไม่ได้นะครับ โอเค ฮึบฮึบโอเคตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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 อ่านี่ไงเปลี่ยนสีจริงด้วย ฮึบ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 ปึ๊บอ้าว มีทางปลดล็อกเฮ้ยปล่อยออกไปเราผ่านแล้ว โอ้ยเราผ่านแล้วออกไปเราจะออกไปแล้ว นี่นี่ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย จะออกได้หรือยัง อิดบล็อกโอ้ยเดี๋ยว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  แล้วมันไม่มีทางออกมันคืออะไรครับเนี่ย โอ้ย เอ้า เมื่อกี้เผลอไปกด คิว มือลั่นโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เอามีน้ำไหลลงมา มีน้ำไหลลงมาแล้วเราก็ตายนะเริ่มใหม่ ทำไมน้ำมันหมุนกลับแล้วข้างบนนั้นมีกล่องนั่นมันคืออะไรอ่ะ มีกล่อง diamond แล้วไงต่อตรงนี้ก็มีกล่องนะครับมันมีน้ำไหลตามลงมาน้ำไล่เรามาแน่เลยอ่ะ เราต้องหาทางไป เอ๊ะ ตรงนี้ไปได้ไหมโอเคครับไปได้ เอาประตูปิดอะไรเนี่ยเอามีทางไปแล้วไงอ่ะ เขาให้เราไปไหนเนี่ยตรงนี้มีม่วงๆอะไรด้วยครับเนี่ย คือตอนนี้น้ำมันตามเรามาอยู่นะเว้ยตรงนี้มี diamond หาใช่ไหม เขาว่าเขาต้องการห้า diamond นะในการซ่อมแซม ตรงนี้มีทางขึ้นแล้วก็มี diamond แต่ตรงนั้นมันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เปรียบไปไงเฮ้ยมันอ๋อมันเป็น dropper โอเค ไปฮะผ่าน ยังเปิดฉัน มันไม่หลอกนะโอเคเปิดแล้ว โอ้ อันนี้คือจบไปใช่ไหมเนี่ยโอเคฮะ จบแล้วนะนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับผมนะส่วนด้านหลังก็เป็นเขาจะพาเราไปดู map เนี้ยส่วนนี้ก็เป็นคนสร้างนะผมนะโอ้โห คนสร้างน่าจะประมาณสองคนนะครับนะคนนี้ก็น่าจะสร้างด้วยหรือเปล่าน่าใช่นะครับ โอเค มาผมพาเดินดูข้างบนนะครับนี่เป็นไง ข้างบนนะครับนะ นี่เป็นแร่ที่เราขุดหรือเปล่าไม่น่าใช่นะตรงนี้มี command block เนี่ยครับกดแล้วทำไม มันก็ไม่มีอะไรเนี่ยโอเคเอาไว้สำหรับ map หนีคุกวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับนะถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยละกันนะครับนะซึ่งแบบนี้จบเร็วหรือเปล่าก็ไปดูนะครับโอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย